ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ อ้วนตับเลยครับผมปลาน้ำใหม่ๆนะครับกว่าจะหาไซส์ใหญ่ๆเจอ หายากมากครับปลาน้ำท่วมครับผม นี่ครับ กัดมียางสีเหลืองนะครับผม แตกหมดแล้วครับผม น้ำท่วมครับแต้มแรก ครับ มียางสีเขียวครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ พลัดนะครับผมเวทแปดสิบเจ็ด รอกโคโคเบสนะครับ หมดไฟลูกปืนซาดิสลื่นดีติดไกลแน่นอนครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ ใสสวยครับ ปลาช่อนน้ำท่วมครับ <laughs> นครศรีธรรมราชท่วมหนักเลยครับปีนี้ นี่ครับ กัดมียางสีเหลืองครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ คันซาดิส พาวเวอร์พลัสนะครับผมเวทแปดสิบเจ็ด รอกโคโคเบสนะครับโมดิฟายลูกปืนซาดิส เลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับ สายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า ครับผม สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ โดนไหมอ่ะ กัดที่เผลอผมไม่ได้มองครับ ไม่แน่ใจว่ากัดโดนไม่โดน นี่ครับไซส์สวยๆครับ ดีนะไม่วาง ปลาช่อนน้ำท่วมนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับ กัดมียางสีเขียวนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ คันซาดิสพาวเวอร์พลัสเวทแปดสิบเจ็ดครับรอกโคโคเบสนะครับโมดิฟายลูกปืนซาดิสลื่นดีตีไกลแน่นอนครับ สายเว้นซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า ครับผม สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ ไม้เดียวครับถูกที่ถูกเวลาครับ ปลาช่อนน้ำท่วม ใส่ปลาเค็มนะครับ กัดมียางสีเขียวครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม Power Plus เวทแปดสิบเจ็ด รอกโคโคเบสนะครับ Modify ลูกปืนซาดิสลื่นดีติดไกลแน่นอนครับ สายเว้นซูเปอร์หนึ่ง พี หนึ่งจุดห้า ครับผม สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจ โอ เอ็น ซี ได้เลยครับ ตื้อจนโดนครับ ช่อนใหญ่ด้วยครับ ต้องระวังครับน้องๆด้วยครับ ปลาน้ำท่วมนครศรีธรรมราช ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ วนตับเลยครับผมปลาน้ำใหม่ๆนะครับ มียางสีเหลืองฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม คันซาดิส Power Plus นะครับ เวทแปดสิบเจ็ด รอกโคโคเบสนะครับผม modify ลูกปืนซาดิส ลื่นดีตีไกลแน่นอนครับผม สายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า ครับ สนใจก็ติดต่อทางเพจวันซีได้เลยครับผม